สวัสดีค่ะ เทศบาลนครนครศรีธรรมราช มาแนะนำการแจ้งเรื่องร้องทุกข์ออนไลน์หัวข้อเรื่อง งานขยะ สามารถแจ้งเรื่องร้องทุกข์ได้ที่ LINE @นครซิตี้ ท่านจะเจอเมนูการให้บริการ ให้ท่านเลือกร้องทุกข์ออนไลน์ เมื่อเข้าไปแล้ว ให้ท่านเลือกไอคอนงานขยะ เลือกหัวข้อย่อยจากหัวเรื่องย่อย เลือกหัวข้อย่อย ที่ท่านต้องการร้องทุกข์มีดังนี้ ขยะเต็ม ขอถังขยะใหม่ เก็บขยะและเศษวัสดุ จัดเก็บขยะชิ้นใหญ่ให้ถึงบ้าน รถเก็บขยะจุดทิ้งขยะ และกรอกรายละเอียด ท่านสามารถถ่ายรูปหรือแนบรูปจุดที่ต้องการได้ไม่เกิน 3 รูป เมื่อกรอกรายละเอียดเสร็จสิ้นกดถัดไป ระบุตำแหน่งที่ต้องการในแผนที่ กดที่แจ้งเรื่อง และยืนยันการแจ้งเรื่อง เท่านี้ท่านก็สามารถ แจ้งเรื่องร้องทุกข์ออนไลน์ เรื่องงานขยะเรียบร้อยแล้วค่ะ